สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ อี พี นี้นะครับก็จะเป็น อี พี รีวิวกางเกงยีนของสะสมนะครับ ในตู้ของผมเองนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับสำหรับกางเกงยีนนะครับ อี พี นี้นะครับผมก็ได้นำกางเกงยีนอีกค่ายหนึ่งนะครับ ที่หลายคนอาจจะรู้จักแล้วหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ถามว่าผมมีความรู้เยอะไหมกับยีนยี่ห้อนี้แบรนด์นี้ก็ไม่เยอะนะครับ ก็ มีความรู้ระดับหนึ่งอ่าความรู้ถ้าคิดเป็นเต็มสิบก็มีความรู้อยู่ประมาณสองคะแนนนะครับ ความรู้ไม่เยอะนะครับ แต่ก็คืออยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆได้รู้จักยี่ห้อกางเกงยีนอีกยี่ห้อหนึ่ง นะครับ บางท่านอาจจะกำลังเลือกซื้อหากางเกงยีนอยู่กำลังคิดอยู่ว่าเออจะซื้อยี่ห้ออะไรแบบไหนนะครับ ยี่ห้อในใจอาจจะมี Mac Wrangler Levi's Lee พวกนี้เป็นแบรนด์หลักนะครับ แต่ผมก็อยากจะ มาแนะนำ แบรนด์ใหม่ๆ หรือว่าแบรนด์ที่ท่านอาจจะยังไม่รู้จักให้ท่านได้แนะนำมาแนะนำให้ท่านได้ทราบนะครับ วันนี้นะครับที่ผม เปิดตู้นะครับ แล้วยกมาให้ดูก็จะเป็นแบรนด์นี้ จักรทองนะฮะ จักรทอง Simple Raw นะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้เป็นกางเกงอีกค่ายหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ ดูดีเทลของเขาเลยนะครับ Simple Raw ตรงนี้จะเป็นปักนะครับ เป็นปัก เป็นด้ายแบบสีออกทองทองนะครับ สวยเลย นะครับ เอกลักษณ์อีกจุดหนึ่งของเขาก็คือนี่จักรทอง นี่คือจักรทองอ่าเป็นโลโก้เอกลักษณ์ของ Simple Raw เขาเลย นะครับ แล้วอีกจุดหนึ่ง นะครับ นี่กระดุมนะครับ เป็นไงสวยด้านในของกระดุม นี่เอกลักษณ์เลยหุ้มหนังไว้อีกทีแล้วในเม็ดกระดุมเนี่ยสังเกตดีๆจะเป็นรูปจักรอีกทีนึง เนี่ยทุกเม็ดเลย ครับทุกเม็ด จะเป็นรูปจักรอย่างนี้ใช่ไหม ตัวนี้นะครับเป็นผ้าสิบสามออน นะครับเป็นผ้าสิบสามออนนะครับ มาพร้อมกับ อันนี้ ริมแดง นะครับ ผ้าสิบสามออนตัวนี้ใส่กำลังดีเลยนะแต่ผมไม่ค่อยได้ใส่บ่อย ก็เลยยังยังอยู่ในสภาพที่แบบ ยังเนียบๆอยู่ ใส่ ไม่บ่อยตัวนี้นะฮะเพราะช่วงนี้ไม่ได้ออกจากบ้านครับติดโควิดไม่ได้ออกจากบ้านก็แทบไม่ได้ใส่กางเกงยีนเลย สีของเนื้อผ้าก็กำลังดีเลยนะครับเย็บมาพร้อมกับด้าย สีน้ำตาล นะครับออกเหลืองๆแดงๆนี่ป้ายหนังนะครับป้ายหนังนี้เราสามารถสอดเข็มขัดนะครับเส้นพอดี อ่าเพื่อที่จะโชว์ป้ายหนังขนาดป้ายหนังก็หนาเลยครับ ภายในนะครับ นี่เขาจะมีโลโก้ SIMPLE RAW เอว ยี่สิบแปดนะฮะผมใส่ เอว ยี่สิบแปดครับ อีกด้านหนึ่ง สำหรับใครที่กำลังมองหากางเกงยีนสักตัวหนึ่งอยากจะมีกางเกงยีนใส่แฟตเท่ๆนะครับ สำหรับอยากจะเล่นผ้าออนนะครับก็มี สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก หนาๆหน่อยก็หลัก ยี่สิบเอ็ด พวกนี้นะฮะแต่จริงๆบ้านเรา สิบเจ็ด สิบแปด ออนก็ถือว่าหนาแล้วฮะร้อนแล้วฮะ นะครับผ้า สิบสาม ออนกำลังใส่พอดีเลยครับ สิบสาม สิบสี่ ออนเนี่ยกำลังดีเลยสำหรับอากาศบ้านเรานะถ้า สิบเจ็ด สิบแปด นี่เริ่ม แล้วฮะปาดเหงื่อนิดๆครับ ผมก็เนี่ยฮะได้นำมา แนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่กำลังมองหากางเกงยีนใส่สักตัวหนึ่งที่ราคาไม่แรงนะบอกได้เลยว่าเป็นผ้าออนที่ราคาไม่แรงครับ แต่วัสดุนะครับตัวเนื้อผ้าของเขาตรงนี้จะโชว์ริมด้วยนะ นี่เห็นชัดไหมตรงนี้จะโชว์ริมแต่ผมยอมรับเลยว่า เนื้อผ้า ดีเทล รูปลักษณ์ทุกอย่างโดยรวมบวกกับราคาของเขาเนี่ย ผมว่าผ่านนะดีเลย อ่าสำหรับราคาบวกวัสดุของเขาเนี่ยถือว่าดีเลยถือว่าผ่าน นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอาจผมอาจจะให้ความรู้ได้ไม่มากมายนะครับแต่ก็คือเป็นการแนะนำกางเกงยีนจากที่เคยได้ใช้จริง ใช้เองและใช้จริงมาแนะนำอันไหนใช้ดีผมมาบอกต่ออันไหนใช้ไม่ดีผมก็ ทิ้งนอนไว้ในตู้ไว้เหมือนเดิมนะครับผมจะมาแนะนำสำหรับยีนตัวที่ผมคิดว่าเออใส่แล้วโอเคใส่แล้วดีนะครับใส่แล้วคุ้มนะครับใส่แล้วคุ้มกับราคานะครับใส่แล้วแฟตง่ายใส่แล้วสวยอะไรประมาณนี้ผมก็จะนำมารีวิวต่อๆไป นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณครับ